สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์มุมมองส่วนบุคคลนะครับต้องบอกว่าเป็นมุมมองของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ตรงใจหรือไม่ตรงเป้าหมายของใครหลายๆคนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอยากจะแชร์เป็นไอเดียนะครับเผื่อพวกเราสามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับว่าปกติแล้วเนี่ยผมมีวิธีการบริหารจัดการเงินลงทุนเนี่ยยังไงนะครับควรมีเงินสดเท่าไหร่นะครับหุ้นเท่าไหร่อสังหาเท่าไหร่นะครับในสัดส่วนเท่าไหร่ดีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปันตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วหลายคนบางทีเข้าใจการลงทุนผิดนะครับแล้วก็ไปเอาเงินทุกอย่างเข้าไปอยู่ในการลงทุนทั้งหมดนะครับผมบอกว่าไม่ใช่นะเราควรบริหารจัดการสภาพคล่องของเราให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกนะก่อนที่จะไปส่วนของเงินลงทุนเนี่ยผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราควรมีก่อนเงินลงทุนก็คือเรื่องของเงินสดนะครับหรือสภาพคล่องในการหมุนเวียนในการใช้จ่ายนะครับซึ่ง ผมจะมีเรทอยู่ตรงนี้ครับสมมุติเราเราพูดว่า part นี้คือเงินสดเลยแล้วกันนะครับไว้สำหรับใช้จ่ายสำรองจ่ายหมุนเวียนธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้นะครับสำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวนะครับในการให้ครอบครัวเราดูแลที่บ้านนะครับกินใช้พวกนี้นะครับผมมักแนะนำว่าอย่างน้อยๆ step ที่หนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายเราเท่าไหร่ต่อเดือนนะต่อเดือนเท่าไหร่นะครับคูณหกเดือนเข้าไป คูณหกเข้าไปก็คือให้สำรองไปเลยหกเดือนนะครับอย่างเช่นสมมุติอันนี้เรียกว่า step ที่หนึ่งนะ สมมุติเราค่าใช้จ่ายเราเดือนละแสนสมมุตินะครับ คูณหกเดือนครับเท่ากับเราต้องมี spare เงินก้อนนี้ หกแสน บาท นะครับโดยที่ห้ามเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุน เงินสดตรงนี้นะครับห้ามลงทุนนะครับอันนี้คือ phase ที่หนึ่งนะครับ step ง่ายๆนะเป็น base พื้นฐานก่อนนะครับแต่ถ้าเราสามารถขยายวงเงินตรงนี้ได้นะครับผมว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มันจะมีความรู้สึกปลอดภัยทางด้านการเงินมากยิ่งขึ้นอย่างเช่น step ที่สองผมจะแนะนำค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ต่อเดือน คูณด้วยสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีไปเลยนะครับสมมุติในกรณีเดียวกันแบบข้างบนนะครับก็คือจาก spare หกแสนต้อง spare ล้านสอง โอเคไหมครับโดยที่เงินก้อนนี้ห้ามลงทุนเช่นเดียวกันนะเน้นย้ำตรงนี้เลยแล้วทีนี้เงินก้อนนี้ผมจะเอาไปทำอะไรครับจะเอาไปวางส่วนใหญ่แล้วจะเอาไปวางในบัญชีออมทรัพย์นะพวก e-saving นะครับที่ได้ดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย นะครับวางไว้ในที่นี้แล้วก็วางไว้นิ่งๆเลยไม่ต้องทำอะไร นะครับซึ่งแต่ละแบงก์มันก็จะมีเงื่อนไขของเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไปหาข้อมูลตรงนี้ดูว่าแบงก์ไหนให้เงื่อนไขดีนะครับหรือจะกระจายไปหลายๆแบงก์ก็ได้นะครับส่วนใหญ่แต่ละแบงก์เนี่ยจะมีวงเงินจำกัดไว้ว่าไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะไม่เกินสองล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับสามารถได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกินนั้นจะได้ดอกเบี้ยแบบ ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปบริหารจัดการตรงนี้ให้ดีนะครับหรือถ้าเอาแบบ safety ขั้นเทพเขาเรียกว่าขั้นที่สามนะครับ ผมจะให้สำรองค่าใช้จ่ายคูณห้าปี หรือคูณหกสิบไปเลยครับนะหรือคูณหกสิบไปเลยก็คือสิบ หกสิบเดือนนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเท่ากับ หนึ่งแสน คูณหกสิบเท่ากับหกล้านบาท โอเคไหมครับ อันนี้คือแบบในกรณีที่แบบเรามีเงินเหลือเยอะมากจริงๆนะครับ แค่นี้ผมถือว่าเป็น maximum ละนะฮะข้อสามนี่ถือว่า maximum ละไอ้ข้อสองนี่ก็คือถือว่าแบบ professional ละคือมืออาชีพละนะครับในในบริหารจัดการนะครับ ข้อที่หนึ่งอาจจะเป็นแบบ basic อยู่อ่าโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกก่อนที่เราจะไป part ในเรื่องของหุ้นเรื่องของอสังหาเรื่องของการของการลงทุนต่างๆ สิ่งที่เราควรมีก่อนคือตรงนี้ครับ จดไว้ได้เลยเอาไปใช้ได้เลย มันเป็นหลักการสากลใช้คำว่าหลักการโดยทั่วไปเลยนะ คือมันเป็นหลักการที่ดูเหมือนง่าย แต่เอาเข้าจริงทำยากมากนะครับ แต่ ผมยังเน้นย้ำอยู่ว่าก่อนที่เราจะลงทุนอย่างน้อยๆ ขอให้ผ่าน phase แรกมาก่อนนะผ่าน phase basic มาก่อน แล้วพอเราลงทุนเราเก็บออมเรามีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ มาทำ step step ที่สองให้ได้นะครับ และเมื่อเรามีงบประมาณมากพอแบบพอร์ตหลายๆ สิบ ล้านนะครับ มาทำ phase ที่สามให้ได้ แล้วเราจะมีความ security ทางการเงินมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือแค่เรื่องแรกนะครับ เรื่องของเงินสด ทีนี้ มาดูใน part ของการลงทุนบ้างนะครับ ต้องบอกว่าใน part ของการลงทุนเนี่ย จริงๆแล้วผมว่าไม่ได้มีกฎตายตัวนะ แต่ สิ่งสำคัญมากกว่าคือเรื่องของความรู้ นะครับ ความรู้หรือว่าความเข้าใจ นะประสบการณ์ในการลงทุนใน part ต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง หุ้น อสังหา หุ้นกู้นะครับ ทองคำคริปโต ได้ทั้งหมดอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความรู้ความสามารถในเรื่องอะไร แต่หลักการที่ผมอยากจะให้ไว้ก็คือว่าอะไรที่ มีความเสี่ยง สูง นะครับ มีความเสี่ยงสูงนะ สิ่งที่ผมแนะนำคือ ใส่เงินให้น้อย ใส่เงินต่ำ อะไรที่เสี่ยง ต่ำ ปกติเขาบอกว่าถ้าเสี่ยงต่ำให้ใส่เงินมากถูกไหมแต่สำหรับผมอะถ้าเสี่ยงต่ำ ไม่ต้องใส่เถอะ นะ เพราะเราต้องการลงทุนให้เงินเติบโตถูกไหมครับ เราไม่ได้ต้องการลงทุนแล้วไม่ได้ค่อยได้อะไรอะนะ และสุดท้ายถ้าอะไรที่เราสามารถเขาเรียกว่าควบคุมความเสี่ยงมันได้ ควบคุมความเสี่ยงมันได้ด้วยความสามารถด้วยความรู้ของเรา ไอ้สิ่งเหล่านั้นต่างหากให้เราใส่เงินให้เยอะ พอเห็นภาพไหมครับ อ่ะผมยกตัวอย่างเช่น อะไรที่เป็น margin นะครับ ต้องใช้การกู้โดยเฉพาะเอาเอาในเรื่องของตลาดหุ้นก่อนนะ อย่างเช่นพวก ที เอฟ อี เอ็กซ์ Block Trade ดี ดับเบิลยู นะครับ หรือจะเป็น Cryptocurrency ที่ต้องใช้ margin อะไรพวกนี้นะครับ ถือว่าเป็นประเภทของการเสี่ยงสูงนะครับ เพราะฉะนั้นเสี่ยงสูงเราต้องใส่เงินลงทุนไปให้น้อย หรืออย่างประเภทเรื่องของการเทรดเก็งกำไรรายวันนะ เป็น day trade เป็น swing trade เป็นอะไรก็แล้วแต่ ทำได้นะครับ ไม่ใช่ทำไม่ได้นะ แต่เราต้อง limit ไว้หน่อยอย่างเช่น สมมุติเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเรา เราอาจจะมาใส่ในสิ่งที่มันเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับ อาจจะใส่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเท่านั้น มี สิบ ล้านใส่แค่ ห้าแสน หรือหรือล้านเดียวจบในเกมของ การเสี่ยงสูงโอเคปะเพื่อหวังว่าเงินเล็กจะทำให้กลายเป็นเงินใหญ่ได้เพราะมันสามารถใช้ leverage ได้ใช้ margin ได้นึกออกไหมครับเราไม่จำเป็นต้องใส่เงินกับมันเยอะไง ถูกไหมเพราะมันเสี่ยงสูงอะโอเคปะนะแต่อะไรที่เสี่ยงต่ำตรงนี้อย่าไปใส่เลย นะเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำเตี้ยเรี่ยดินปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อย่าไปใส่เลยนะครับแต่ให้เอาเงินมาใส่ตรงนี้ดีกว่าอะไรที่เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ด้วยความรู้ความสามารถของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้น อสังหา อะไรก็ตามใส่ได้นะครับทองคำผมแนะนำว่าส่วนตัวผมผมไม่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 ค่อยซื้อเลยนะครับเพราะว่าด้วยผลตอบแทนในระยะยาวแล้วก็ไม่ได้สูงมากสองคือด้วยการถือทองคำมันก็ไม่ได้มีปันผลมีดอกเบี้ยอะไรมาให้เรานะครับแถมบางทีเราต้อง ต้องห่วงมันด้วยซ้ำต้องหาที่เก็บมันด้วยซ้ำบางคนต้องไปฝากธนาคารเพราะซื้อทองคำแบบหลายร้อยบาทอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เออผมอยากจะบอกว่าเราต้องเข้าใจในเกมแต่ละเกมก่อนว่าแต่ละเกมมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับเกมของผมก็คือไอ้พวกนี้แหละนะทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าถ้าหุ้นอสังหาอย่างเงี้ยจริงๆอสังหาผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นอสังหาอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ผมอยากจะส่วนตัวผมนะต้องบอกว่าส่วนตัวผมนะความเห็นผมเนี่ยผมว่ามัน work นะแต่ work ในการใช้เงินกู้ เราต้องรู้จักการกู้ใช้ โอ พี เอ็ม นะครับ Other People Money ใช้เงินแบงค์นะครับรู้จักการ flipping นะครับรู้จักการบริหารจัดการความเสี่ยงตรงเนี้ยซึ่งอสังหาต้องใช้ความรู้ความสามารถและแรงลงไปในการค้นหาทรัพย์ต่างๆเนี่ยสูงมากนะครับเราไปอาจจะไปวิ่งดูทรัพย์นะครับหนึ่งร้อยที่อาจจะเจอที่ลงทุนได้แค่หนึ่งที่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเข้าใจใช้ leverage อสังหาจะ work มากๆถ้าเราใช้ leverage นะครับหรือ margin โอเคไหมต้องใช้ leverage เท่านั้นนะครับไม่ต้องใช้เงินเยอะแต่สามารถสร้างผลตอบแทนเยอะได้นะครับแต่ในส่วนของการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยผมแนะนำว่าส่วนนี้ เหมาะกับการหุ้นเหมาะกับการสร้าง passive มาก passive จริงๆนะอสังหาอาจจะเหมาะกับการสร้าง active อย่างรวดเร็วมากกว่าแต่ถ้าเราต้องการ passive ความมั่นคงในระยะยาวหุ้นตอบโจทย์มากกว่าเพราะอะไรครับเพราะเราไม่ต้องดูแลถูกไหมคือลองนึกภาพนะถ้าเราซื้ออสังหาปล่อยเช่าเราอาจจะต้องวนเวียนในเรื่องของค่าเช่าต้องไปเก็บค่าเช่าต้องไปดูแลทรัพย์ต้องไป renovate พอระยะเวลาผ่านไปถูกไหมมันจะมีค่า maintenance ค่าอะไรต่างๆตรงนี้ซึ่งผมมองว่าการที่เราทำเป็น passive อันนี้ส่วนตัวนะต้องบอกส่วนตัวนะอาจจะมีคนที่ทำแล้ว work ก็แล้วแต่เขานะครับจริงๆมันมีคนที่ทำแล้ว work แล้วประสบความสำเร็จก็เยอะมากนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมผมมองว่าพอเรารู้ product หลายๆ product แบบนี้ สิ่งที่ผมจะเลือกทำก็คือถ้าจะทำ active แล้วจะใช้ leverage ผมจะเลือกอสังหา นะเอาเงินตัดมาก้อนหนึ่งอาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้รู้ไหมของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดนะมาใส่อสังหาส่วนหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไปใส่ใน leverage ต่างๆ margin ในตลาดหุ้นไม่จะเป็นไม่ว่าจะเป็น ที เอฟ เอ็กซ์ block trade หรืออะไรก็แล้วแต่ในการเทรดเก็งกำไรแล้วส่วนใหญ่ แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเอามาวางเป็น passive ที่อยู่ในหุ้น เพราะเวลาเราซื้อหุ้นต้องดูแลไหมครับ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องดูแลใบ ไม่ต้องดูอะไร ไม่ต้องแบบมีค่าฝาก มีค่าทั้งสิ้น ซื้อปุ๊บปล่อยมันอยู่ในสตรีมมิ่งอ่ะ รู้ไหมปล่อยมันอยู่ในในออนไลน์อ่ะ สุดท้ายเดี๋ยวมันมีเงินปันผลมาให้เราเอง นอนกินนิ่งๆ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องมีความรู้ในการคัดเลือกหุ้น จังหวะเวลาที่ลงทุนที่ถูกต้องเท่านั้นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นพอเราเราทำแบบนี้ได้เป็นไงครับ เราได้ Active จากอสังหา ได้ Cash Flow ออกมา เอากำไรกลับเข้ามาวางใน Passive ในหุ้น ได้กำไรจากการเทรดเก็งกำไรจากในการแลกเปลี่ยนอะไรก็แล้ว แต่จะนาฬิกากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรได้หมดรู้ไหมคือถ้าเรามองว่ามันเป็นการลงทุนแต่เราเข้าใจว่าไอ้เกมเหล่านั้นมันอยู่ในบรรทัดไหน รู้ไหมครับพอเราเข้าใจปุ๊บเราจะรู้เลยว่าอ๋อเกมนี้เล่นแบบนี้ถึงจะชนะ เกมนี้ต้องเล่นยาวนะ ต้องวางนิ่งๆนะถึงจะชนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมในหุ้นสร้าง passive ได้ดีมาก ในอสังหาในการเทรดเก็งกำไรก็สามารถสร้าง active ได้ดีเช่นเดียวกันนะครับสิ่งสำคัญคืออย่า เอาเงินจำนวนมากไปวางในที่เสี่ยงสูง โอเคไหมอย่าเอาเงินจำนวนมากไปวางในที่เสี่ยงสูง ให้เอาจำนวนเงินจำนวนมากมา มาวางในสิ่งที่เราควบคุมความเสี่ยงได้ นะครับแล้วสร้าง passive ให้เอาเงินส่วนใหญ่อยู่ใน passive เอาเงินส่วนน้อยอยู่ใน active แบบนี้ยังไงพอร์ตเราก็เติบโตได้ในระยะยาวครับ หรือบางคนอาจจะใช้การทำธุรกิจถูกไหมทำการทำธุรกิจมันก็เป็น active income เหมือนกันถูกไหมเมื่อไหร่เราหยุดทำเงินก็หายไป แต่เราสามารถผลิต cash flow หรือเงินสดเนี่ยจากธุรกิจได้ไงพอได้กำไรจากธุรกิจไปครับ เอามาเติมในหุ้น ทำเพื่อให้เกิด passive และเมื่อวันหนึ่งที่ passive income เรามากพอ มากกว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนที่เราต้องการใช้เป็นไงครับ เมื่อนั้นครับอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทางด้านเวลา เราจะสามารถเลือกใช้ชีวิตอย่างอิสระได้ว่าเราจะทำหรือไม่ทำอะไร ไม่ใช่ต้องทำอะไร เพราะแค่ว่าเราต้องการเงินเพียงอย่างเดียว โอเคไหมครับ ตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นโมเดลชีวิตเลยนะ โมเดลในด้านของการเงินการลงทุนการใช้ชีวิตนะครับ ถ้าเราเข้าใจโมเดลตรงนี้นะครับ แล้วเอาไปปรับใช้ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารนะครับ ในเรื่องของ การเงินการลงทุนนะครับ การใช้ชีวิตทำให้ชีวิตเราไม่ต้องติดกับเรื่องเงินอีกต่อไป และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรามีอิสระกับการไม่ต้องวุ่นวายกับการหาเงินไปตลอดชีวิตเนี่ย เมื่อนั้นแหละครับ อิสรภาพที่แท้จริงถึงเป็นของเรานะครับ ก็ฝากแนวคิดเหล่านี้ไว้นะครับ เอาไปปรับใช้กันดู ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ ให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ต่อไป แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ